โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ออกสตาร์ทกะส่ายล่ะ เอารถออกมาแล่นให้มันนั่น ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ ให้แบตเตอรี่มันทำงานนะคะ บ่ให้มันเสื่อม แล้วสิเอาขึ้นไปชาร์จใหม่ ตั้งแต่แม่น้อยมาแต่เมืองไทยชาร์จแบต ออกไปธุระหลายรอบแล้ว มันยังบ่หมด ก็เลยจะเอาออกมาใช้ให้มันหมด วันนี้เราจะไปไส เลาะป่าเห็ดแหละ แต่ว่าไปคนละทางซื่อๆ ขับรถกินลมชมบรรยากาศไปกับแม่ไหย่น้อยนะ ทางนี้มันสิเป็นทางลงไปท่าเรือค่ะ ออกจากหน้าบ้านแม่ไหย่น้อยก็ตรงอย่างเดียวนะ วันนี้เราไม่ได้ไปทางโบสถ์ ก็สิไปเลาะป่า ย่างออกกำลังกายจักหน่อย ก็สิได้มาพักผ่อนเนาะ ย่างออกกำลังกายขาแหน่ แล้วก็อุ่นรถไปนำเนาะค่ะ มันจะเป็นเนินๆ แล้วก็ลงค้อย แล้วก็เนินๆ ลงค้อยเด้ เส้นนี้ นี่ มันจะเป็นท่าเรือ ถ้าเราไปตรงนี้มันจะเป็นท่าเรือ พอดีเอาขยะลงมาทิ้ง พวกขยะเปียกค่ะ พวกขยะที่เอาเฮ็ดกับข้าว แล้วก็ถุงพลาสติกเนาะ นี่ท่าเรือ คนเขามีตังค์เขาก็จะมาจอดเรือกัน อยู่แถวนี้ เรือลูกชายพ่อใหญ่ โอ้ เรือลูกเขยพ่อใหญ่กับลูกสาวเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะจ้ะ แต่แม่น้อยบ่ฮู้ว่าอยู่ล็อกที่เท่าใดนะ เพราะเพิ่นมีเรือส่วนตัวอยู่ตรงนี้ แม่น้อยไม่รู้ว่าอยู่ล็อกไหน มันจะเป็นทะเลสาบรัดกันไปหมดอะจ้ะ น้ำตรงนี้ก็สิไปทะลุตรงหน้าบ้านตรงลูกชายพ่อใหญ่คือเก่านะคะ เมื่อกี้เขาไปแล่นเข้าไปเส้นในเมืองมาค่ะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิป แล่นไปซื่อๆ แล่นรถให้มันทำงานซื่อๆ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศเจ้าของซื่อๆ พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปในเมือง รถมันหลาย ขี่ออกไปบ่ทันได้โดนเนาะ แม่น้อยก็เลยเลี้ยวกลับคืนมา รถหลายๆ แม่น้อยก็ย้าน อันคุมรถอยู่เทิงทางเจ้าของก็ยังสั่นไปหาชาวบ้านเขา แบบว่าขับเก่งนะ ขับเก่งมาก ขับเก่งเกิน ปีนี้บ่ฮู้ว่า ก็บ่มีดอกต้นแอปเปิล เพราะว่ามันตายแล้วเนาะ บ้านลูกชายพ่อใหญ่มันล้มหมดละ แอปเปิลตั้งแต่พ่อใหญ่เป็นเด็กน้อย จนพ่อใหญ่อายุ 80 กว่า เจ้าคิดเบิ่ง มันก็ล้มหายตายจากไปหมดแล้วเนาะ แม่น้อยว่าบ่มีดอกเห็ด แต่ว่าแม่น้อยขี่เข้ามากินลมชมวิวหน่อยนึง แล้วแม่น้อยก็สิขี่เลี้ยวกลับไป แล้วก็สิเอาแบตเตอรี่ขึ้นไปชาร์จนะ อากาศมื้อนี้เย็น แต่ว่าก็โอเค เย็นสำหรับแม่น้อยน้ำมูกไหล แต่ว่าถ้าว่าเป็นผู้อื่นก็สิ ถ้าเป็นฝรั่งเขาเจ้าก็ย่างแบบสบายๆ ชิลๆ เนาะ เบรกนี่ข้างหนึ่งอ่อน ข้างหนึ่งยานละ แต่ข้างขวานี่โอเคอยู่ แต่ว่ากำยามใดเบรกหน้า หัวสิทิ่ม ผู้มักป่าก็เบิ่งไปเด้อ ผู้บ่มักป่าก็บ่ว่ากัน ข้อยก็บ่มีแนวสิไปถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง เพราะว่าข้อยบ่ออกจากบ้าน ไม่อยากจะเข้าไปในเมือง เข้าไปก็แค่ไปซื้อสิ่งซื้อของ ซื้อกับข้าวกับน้ำ หรือไปซื้อกับข้าวก็บ่ได้ไปในเมืองเด้ ไปแค่ละแวกหมู่บ้านเจ้าของซื่อๆ มันบ่มีดอก เพราะมันแห้งปานนี้เห็ดนั่น ฟังน้องเขาขนาดว่าเขาไปเป็นเซียนเก็บเห็ดแท้ๆ เห็ดเผิ้งยังพอได้ได้อยู่รอบสองนั่น เพราะว่ายายอย่าพึ่งเด้อ รอคิวก่อน เพราะมันบ่มี มีอยู่เข้าไปแล้ว บัดนั้นเป็นหนอน แล้วก็มันก็เฒ่าก็แล้ว ห้วย คันทั้งเฒ่าทั้งหนอนบ่เอาเด้อสู สิเอามาตาก บ่ได้อยากได้เด้ ทั้งเฒ่าทั้งหนอน คันบ่มียายก็บ่เอา แต่ว่าคันมันมียายเอาอยู่ ช่วงนี้น้องเขาก็เลือกที่สิไป น้องเขาก็เลือกที่สิไปเก็บแบเนาะ เพราะตอนนี้แบมันก็ตักง่ายเด้ ตักจวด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  ก็ได้เงิน ข้อยเห็นเขาเจ้าได้ลางคนน่ะ ได้เป็นหลายพันโครนเด้ มื้อหนึ่งน่ะ แต่ไม่อิจฉานะ <laughs> ไม่อิจฉานะ เพราะว่าสังขารฉันมันไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ขี่มาเล่นรอบนี้ซื่อๆ ดอก แล้วก็เลี้ยวออกไปนอกบ้าน แม่น้อยชอบอยู่แบบนี้แหละ อยู่คนเดียวแบบนี้ มันจะมีความสุขกว่า บ่ต้องฟังเสียงข้างนอก แล้วก็บ่ต้องเอาเสียงข้างในออกไปไว้ข้างนอกอีก บ่ต้องมาวุ่นวายชายทะเลกับใคร ใครอยากทำอะไรก็ทำไป ส่วนเราก็อยู่ของเรา เคยเป็นไหม อยู่หลายคนแต่เหมือนอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวดีกว่าหลายคน บางเทื่ออยู่หลายๆ คน มันมีความรู้สึกว่าเฮาอยู่คนเดียว บัดเฮาอยู่คนเดียว รู้สึกว่ามีความสุขอยู่กว่าอยู่หลายคน มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ชีวิตที่ออกแบบได้ แต่ตอนนี้นะสืบน้ำแค่อันน้ำมูกจืดๆ พ่อใหญ่ชวนไปวันเกิดหลาน มื้อนี้หลานชายเพิ่นวันเกิด เขาสิเลี้ยงกาแฟ บ่าย 3 บ่มี ป่ามันแห้งพี่น้องเบิ่งแหน่ แห้งแห้ง บ่าย 3 เจ้าไปนำข่อยบ่ บ่ เพิ่นเก็บขยะไปแล้วมื้อนี้ แม่น้อยกินข้าวเสร็จ แม่น้อยก็ไปอาบน้ำ เพิ่นเลยว่า เจ้าสิไปไส โอ้ย ข่อยสิเอาขยะไปทิ้งให้ เจ้าเจ็บขาอยู่ เจ็บข่อยก็สิไป ข่อยสิไปทิ้งให้ เบิ่งดงแถวนี้สิได้พอสองดอกบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้คาดหวังเด้อมื้อนี้เก็บเห็ดนะ เบิ่งแล้วบ่ทรงสิมี โอ้ย เป็นหยังมันบ่มีเห็ด เห็ดมันเฒ่าถิ่มเมิด หม่องเคยมีมันก็บ่มี หม่องเคยได้มันก็บ่ได้พี่น้อง ใช้ชีวิตในแบบของเรานะจ๊ะ จะได้มีความสุข วัยส่ำเฮาบ่แม่นวัยเริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นวัยดิ้นรนเด้อ บ่แม่นสิฟ้าวหานั่นหานี่ บ่ฟ้าวแล้วค่ะ พอใจในสิ่งที่มี ดีใจในสิ่งที่ได้ สบายตัวและสบายใจในสิ่งที่เป็นอยู่นะ แม่ใหญ่ก็สิว่า มึงเอาขยะไปถิ่ม บ่ได้บอกลาวเด้ว่าสิเอาจักรยานไปเซิน มึงขยะไปถิ่มแนวใด มันไม่ใช่วัยเริ่มต้นนะ อย่างพวกเรานี่เป็นวัยคืนร่างให้เขาแล้วนะ ดังนั้นบั้นปลายชีวิตเลือกที่จะใช้ความสุขของตัวเองนะ หาความสุขให้ตัวเองนะ มันก็สิบ่ แม่น้อยบ่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาเนาะ มันก็บ่อยากย่างเข้าไปปานใดเด้ มันหก ไป เลาะเลินเซินหาเห็ดอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ก่อนกลับบ้านพี่น้อง นั่งเซามีแฮงหน่อยหนึ่งอยู่หน้าหลุมฝังศพ <laughs> เนี่ย ผู้เขาสบาย หมดกรรม โอ้ย มันก็เป็นวัฏจักรชีวิต ตายขี่รถออกมาเท่านี้ น้ำมูกเหี่ย ว่ามันสิบ่เย็น มันเลยเย็นจนหูอ่อนแข็งเบิดพี่น้อง เฮาสิไปกินกาแฟ ไม่น่าจะถึงหรอกกาแฟนะ เพราะว่ารู้สึกปวดท้องมาก เพราะว่ากินยาระบาย ท้องมันอืดหลาย แล้วมันบ่ค่อยถ่าย แม่น้อยก็เลยกินยาระบายนะคะ ตอนนี้จุกท้องปุ๊บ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  ท้องเดือดบับบับ ต้องการห้องน้ำด่วน ทีแรกว่าสิไปแวะกินกาแฟอยู่ปั๊มน้ำมัน แล้วจั่งสิขึ้นมาบ้าน <laughs> ว่าสิขี่รถโค้งไป สู้น้องดำ สู้ สู้สิลูก ไปไม่ไหวแล้วฮะ ท้องอีแม่ปูดปาดปูดปาด ขวกขากขวกขาก คือจั่งมันสิต้องไปนั่งในห้องน้ำแล้ว ว่าสิไปลักกินกาแฟเป็นหยัง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวสิไปกินกาแฟอยู่นำบ้านหลานชายเนาะ บ่าย 3 ลาวก็สิออกไปแล้ว ลาวกำลังอาบน้ำมั้งตอนนี้ เพราะว่าตอนแม่น้อยออกมานะ ลาวกำลังเขียนเช็ค เขียนเช็คจ่ายค่าโน่นค่านี่อยู่ ลาวบอกแม่น้อยให้แม่น้อยไปนำ แม่น้อยว่าบ่ไป บ่ไป ขี้คร้านไปนั่งเฝ้า ไปโลด บอกเขาโลดว่าข้อยปวดขา เพิ่นว่า <laughs> ข้อยสิเอาขยะไปทิ้ง แลดเสย Har lite så. Vad gör du?
Skriver. Jag har gjort hela tiden.
Ja. Grattis till fredag. เขียนอีหยังตั้งแต่ข้อยไป จนข้อยไปท่องโลกโลกา จนลบมาล่ะ ฉันยังเขียนบ่แล้วอยู่ เช็คน่ะเขียนแล้วแล้วนี่ นี่เช็คเพิ่นน่ะสิใส่ในซองแบบนี้ แต่อันที่เพิ่นเขียนนั่นน่ะ โอ้ย มึงสิเห่าดงอีหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เดี๋ยวสิขาด โอ้ย อันนั้นน่ะเพิ่นใส่ซองให้หลาน บ่ซื้อของขวัญดอก ใส่เป็นเงิน โอ้ย ข้อยเมื่อย ปวดท้อง ติ้วติ้วติ้วอยู่ ออกมาจอบส่องแคบหมูค่ะก่อน ไม้แขวนผ้าออกก่อน ได้ออกกำลังกาย สิ่งที่หมอชอบ คือบอกว่า träna ก็คือการออกกำลังกายนั่นแหละ ข้อยเฮ็ดได้มื้อละส่ำนี้ อาทิตย์นี้ข้อยก็ได้ออกกำลังกายแล้ว หมอเขาบอกก็บ่ผิดดอก ผิดที่หม่องข้อยน่ะขี้คร้านนั่นแหละพี่น้อง หมอขาก็บอกอยู่ เธอต้อง träna นะ เธอต้องออกกำลังกาย ยิ่งเจ็บเธอยิ่งนอนมันยิ่งเจ็บนะ ข้อยก็เฮ็ดได้แล้ว เฮ้ย เป็นไง ทางนั้นเศษน้อยๆ มันข้อยสิเฮ็ดน้ำพริกพี่น้อง ถ้ามันแห้งดีๆ แล้วข้อยสิเฮ็ดเป็นน้ำพริก น้ำพริกแคบหมูเนาะ เดี๋ยวให้มันแห้งๆ ก่อน มันยังไม่แห้ง ถ้ามันแห้งนะมันจะไม่ติด อันนี้มันยังไม่แห้งดี เฮ้ย เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังกับใบพริก สิอ่อมคือบ่ได้กินดอกหน่วยมันน่ะ ผักอีตู่ผัดมาซ้อนขึ้นทางใต้เด้ ยอดน้อย อันนี้นะ พริกแห้ง เอามาฟาดถิ่ม อันเม็ดมันน่ะนะ ที่ตากพริกแห้ง เอาไปคั่วบัดนี้ เอามาฟาด เอามาห้อยถิ่มผัดขึ้น อันก็ปลูกดีๆ บ่ขึ้น รังนั้นแม่น้อยโละแล้วนะคะ เหลือแต่สิไปถิ่ม โอ้ย เซามีแฮง จะตายแล้ว เอ๊ะ ข้อยสงสัยว่า กระป๋องพลาสติกข้อยนะ อีกอันหนึ่งมันไปไส ข้อยสิมาใส่พริกซะเด้ ข้อยสิตากพริกอยู่ เพราะว่าพริกข้อยบ่มีกิน นี่พริกสั่งมาใหม่งามงาม เฮ้ย เออ ไปแล้วพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อน หาชุดไปเปลี่ยนก่อน สมีแฮงก่อน Ta filma. โอ้ย Trött. Ingenting. Ta helvete i skogen. บอกเพิ่นว่าป่าแห้งแห้ง
Det är torrt som fan.
Ja. Ska vila och kissa och bajs. Ont i mage. ปวดท้องสิไปพักผ่อน ไปขี้ก่อนว่าซั่นบอกเพิ่น อันนี้คือแยมรวมนะ ทำไว้เย็นแล้ว ถ่ายคลิปเสร็จแล้ว ไปแล้วพี่น้อง